สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไปเจออะไรมา บุ๋มลั่นฉันกลัวเธอแล้ว ประกาศจบไม่ขอสัมภาษณ์น้ำฝนอีกต่อไป เกิดอะไรขึ้นกับบุ๋มปนัดดาพิธีกรคนดัง เปิดใจลั่นกลางรายการ ถึงขั้นประกาศไม่ขอสัมภาษณ์น้ำฝนทวีพร คู่กรณีหนุ่มศรราม สำหรับเรื่องราวคาราคาซังหลังเคยคบหากันช่วงสั้นๆ ฝ่ายหญิงขู่ไม่มาเคลียร์จะแจ้งความขณะที่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ก็ท้าชนว่าฟ้องมาเลย เพราะได้ให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมข้อมูลเอาเรื่องน้ำฝน ที่ทำให้ตัวเองเสื่อมเสียแล้วเช่นกันนั้น โดยบุ๋มแจ้งเหตุที่ไม่ขอสัมภาษณ์น้ำฝนทวีพร อารีสวัสดิ์อีกต่อไป เพราะรายการของตัวเองได้เชิญสาวน้ำฝนมาออกรายการ ตามปกติก็จะมีสื่อต่างๆมารอสัมภาษณ์ด้วย แต่เราต้องถามความสมัครใจดาราที่เราเชิญมาว่ายินดีให้สื่ออื่นๆสัมภาษณ์ด้วยไหม เขาก็บอกไม่ได้ จากนั้นก็เปลี่ยนให้คุณแม่โทรมาบอกว่าได้ ก็อย่างที่เห็นพอจบรายการบุ๋ม น้องเขาก็ไปให้สัมภาษณ์ นั่นคือครั้งแรก แต่หลังกระแสมันโต้กลับ ก็หันมาด่าทีมงาน เขาเขียนโพสต์เลยนะ เพราะทีมงานให้สื่อมาสัมภาษณ์โดยที่เขาไม่รู้ตัว เขาไม่ได้เตรียมตัว เตรียมคำตอบอะไรมาก่อน ทำให้ออกมาแย่ขนาดนั้น เอามาโทษฝั่งเราเฉย บุ๋มก็ออกโรงปกป้องแทนทีมงาน ถ้าเป็นแบบนี้กลับคำไปมา จากนี้ไปฉันกลัวเธอแล้ว ฉันจะไม่สัมภาษณ์เธออีก จบไม่ว่าเธอจะมีรายชื่อผู้ชายเป็นดารา สี่ห้าหก ฉันก็ไม่สัมภาษณ์เธออีกต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ